สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อยสวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับเช้านี้ถือว่ามีข่าวของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับมาอัปเดตกันหน่อยนะเมื่อคืนเองก็เพิ่งชนะนาโปลีมาสองประตูต่อศูนย์นะครับเล่นที่แอนฟิลด์นะฮะ และโมซาลาห์ครับก็ให้สัมภาษณ์หลังเกมนะบอกว่าเล่นได้หมดเลยแต่ชอบระบบ สี่ สาม สาม สุดๆทางด้านของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับสตาร์ของลิเวอร์พูลเองก็ยกย่องนาโปลีนะว่าเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดของโลก รู้สึกดีสุดๆเมื่อเอาชนะได้พร้อมบอกว่าตำแหน่งที่ดีที่สุดของตัวเองเนี่ยคือริมเส้นฝั่งขวาในระบบ สี่ สาม สาม แต่สุดท้ายขึ้นอยู่กับเจเก้นคล็อปว่าจะเอาเล่นตำแหน่งไหน เมื่อคืนครับต้องบอกว่าซาร่าเนี่ยออกสตาร์ทเป็นตัวจริงและทำประตูปลดล็อกให้กับทีมได้ก่อนที่ดาวินนูนเยสจะมาบุกเพิ่มช่วงทดเจ็บเปิดแอนฟิลด์ชนะนาโปลีไป สองศูนย์ นะฮะปิดฉากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มอย่างสวยงามสำหรับลิเวอร์พูลนะฮะ มันถือว่าเป็นความพ่ายแพ้ครั้งแรกของจ่าฝูงเซเรียอย่างนาโปลีเนี่ยในรอบ ยี่สิบเอ็ด นัด หลังจากเกมครับซาร่าก็ได้ให้สัมภาษณ์กับ บี ที Sport นะเขาก็บอกความรู้สึกของตัวเองเขาบอกว่าเออผมรู้สึกดีสุดๆเพราะเราเอาชนะหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในโลกได้ เราได้ผลการแข่งขันที่ดีซึ่งจะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับเราทั้งในบอลลีกแล้วก็บอลถ้วย เราต้องต่อยอดจากนัดนี้ให้ได้ แล้วประตูของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับเริ่มจากจังหวะที่ดาวินนูนเยสโขกเตะมุมแล้วอเล็กซ์เมเรตนะครับโกของนาโปลีปัดออกจากเส้นประตูมามาเข้าทางปืนของโมซาลาห์ซ้ำจ่อๆไม่เหลือนะครับ ซาลาห์ก็บอกต่อนะว่าพูดตามตรงนะผมยังไม่รู้เลยว่าเป็นประตูของผม เพราะผมนึกว่าบอลข้ามเส้นเข้าไปแล้ว ใครเป็นคนยิงอ่ะมันก็ไม่ต่างกัน เพราะสิ่งสำคัญที่สุดคือทีม และเป็นเรื่องสำคัญที่วันนี้เราคว้าชัยชนะ เราเล่นกันได้ดีเราเป็นฝ่ายที่เร็วกว่าเมื่อได้ครองบอล และแย่งบอลกลับคืนมาได้อย่างรวดเร็วเหมือนกัน ผลงานในลีกเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ชัยชนะนัดนี้จะสร้างกำลังใจให้กับเราและหวังว่าเราจะเก็บชัยชนะได้มากขึ้น หลังจากที่ใช้ระบบ สี่ สี่ สอง ไดมอนด์มาหลายนัดวันนี้ลิเวอร์พูลครับปรับมาเป็น สี่ สาม สาม อีกครั้งหนึ่ง โดยจากผังการเล่นเนี่ยซาร่ายืนริมเส้นฝั่งขวาแล้วซาร่าเองครับก็ถูกถามต่อนะว่าการกลับไปยืนตำแหน่งเดิมเนี่ยทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายหรือเปล่าเขาตอบว่า เรื่องแผนการเล่นเนี่ยไม่ใช่งานของผมมันเป็นงานของผู้จัดการทีมก็คือเจเก้นคล็อป ไม่ว่าได้ลงเล่นตำแหน่งไหนก็จะทำให้ผมผ่อนคลายและมีความสุข แต่ตำแหน่งที่ผมลงเล่นในวันนี้คือตำแหน่งที่ผมเคยเล่นมาตลอดห้าหรือหกปีหลังเลยดังนั้นน่ะผมต้องบอกว่านั่นคือตำแหน่งที่ดีที่สุดของผม แต่ผมไม่ใช่ผู้จัดการทีมผู้จัดการทีมเป็นคนตัดสินใจเรื่องแผนการเล่นและในฐานะผู้เล่นคุณต้องทำตามผู้นำดิ อันนี้ก็คือบทสัมภาษณ์ของโมซาร่าครับที่เมื่อคืนได้ Match of the Match ไปนะครับถือว่าก็กลับมายิงอีกแล้วสำหรับโมซาร่าเขานะฮะทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับนาโปลีแล้วก็ลิเวอร์พูลเมื่อคืนที่เจอกันนะฮะคอมเมนต์ก็มาให้ผมเลยขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเช้าแบบนี้ครับจัดไปวัยรุ่น